สวัสดีครับ ยามมื้อแลงจักทุ่มนี่นะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มพี่น้อง กำลังสิพาพี่น้องไปย่างตลาด ชื่อตลาดหยังนอ
กรีนวินเทจ
กรีนวินเทจครับพี่น้อง ชื่อเพิ่นกับฝรั่งฝรั่งเด้อ มันสิมีหยังกินหยังแน่ ไปเบิ่งตอน 3 ทุ่มพี่น้องว่ามันสิเหลือหยังบ่ เพราะว่าอันหลบมาแต่ทางในเมืองพุ้นค่ำ ก็เลยมาช้าพี่น้อง ไปกันเถาะ พี่น้อง ยามมื้อคืนเด้อ ยามมื้อคืนในกรุงเทพฯ รถก็ยังแล่นสวนเส้นสวนเส้นอยู่พี่น้อง 3 ทุ่ม อันนี้อยู่ใต้สถานีรัชโยธิน รัชโยธิน เขาจะถ่าวินมอเตอร์ไซค์พี่น้อง ถ่าวินมอเตอร์ไซค์เขาแถวรับทราบอยู่นะ กำลังสิไปตลาดกรีนวินเทจ อันห่างจากอันหม่องพักประมาณ 200 เมตร แล้วก็สิไปต่อตลาดจ๊อดแฟร์แถวดิสนีย์แลนด์ต่อ สู้ได้ข่อยว่า มาแล้วต้องไปให้คุ้ม ก็ย่างมาฮอดไอ้เมเจอร์รัชโยธินพี่น้อง เมเจอร์รัชโยธินเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดตลาดกรีนวินเทจเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยว นี่ตลาดกรีนวินเทจ ฮอดปลายหม่องนี้นะครับพี่น้อง นี่หม่องทางย่าง ทางย่างเข้า ก็สิมีเสียงเพลงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิปิดเสียงแล้วได้บ่ฮะนี่ เดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ทางย่างเข้ามันก็เป็นแนวนี้ นี่ทางย่างเข้าจากถนนพหลโยธินนะพี่น้อง เป็นขายเสื้อผ้า แล้วก็เป็นเครื่องประดับพี่น้อง เป็นเสื้อผ้า ส่วนทางกิน ของกินอยู่ทางไหน แถวนี้มันจะเป็นพวกเสื้อผ้าพี่น้อง ขออนุญาตสวมแมสด้วยพี่น้อง อนุญาตสวมแมสด้วย มาโซนนี้ปลอดเสียงเพลง นี่นะครับ ของขายเพิ่นก็จะเป็นเครื่องประดับ หมวก เสื้อผ้าครับพี่น้อง กางเกงบ็อกเซอร์ รองเท้า เครื่องประดับสวยงาม นี่หม่องที่เฮาแบบถามหาพี่น้อง โอ้ยแม่ อิหยังนะ เฮาถามหาหม่องกินพี่น้อง หม่องกินเขาจะมีหยังกินแหน่บ่ ซอยนี้ก่อนเนาะ ย่างซอยนี้ก่อน มีหม่องนั่งกินอยู่ทางขวามือเด้อพี่น้อง โอ้ นี่ เขาจะเฮ็ดเป็นตากินเลย เพิ่นก็มีหม่องนั่งกินอยู่ข้างหม่องขายของเลย ไผซื้อหยังมาก็เปิดกินเลย
เราชอบอยู่ เหมือนกับว่า เฮ้ย มันใช้งานได้อยู่ แต่ว่าเราไม่ชอบรูปทรงอันนี้อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงไฟ
มาทางนี้ก็สิได้ปิดเสียงเด้อพี่น้อง มาทางนี้มีเสียงเพลงครับ
น้ำเยลลี่ไหมคะ ดูก่อนได้ค่ะ
เพราะมันก็ดูสภาพก็ 50% อยู่ที่มันพอได้
ปลาหมึกย่างพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บ นาง นาง ชื่อเสียง เอาด้วยไหมแก้วหนึ่ง
อยากลอง
เอาสองแก้ว
ได้ค่ะ
เออ แบบใส่ลำไยแบบเยอะๆ เลย แบบ นี่ ลำไยแบบอุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อีกลูกหนึ่ง ชื่อ ลำไยสด หวานหอมสดชื่นเนี่ย ใส่สัก สองนะ
ถือขึ้นถ่ายรูป
อ่าฮะ
ดู
น้ำลำไยสวยๆ ร้านนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ มาดูสิ แบบว่าคนเยอะดีอ่ะ ส้มตำแซ่บอุบลนะ เฮ้ย ส้มตำบ้านเฮาตัวนี้เฮ้ย ส้มตำแซ่บ
ไม่เคยลอง
แซ่บอุบล มีรายการหยังในเบิ่งกันนะ หอมปลาแดก
ตอนนี้ข้าวโพดกับแตง 110 บาท
นี่พี่น้องอยู่ตลาดดี เมื่อละพี่น้อง นี่แหละพาพี่น้องมาย่าง ตลาด ของกินก็หลายได้มีตำบักฮุ่งอุบลนำ อันนี้อยู่ข้างถนนหยังนี่ อยู่สี่แยก สี่แยกรัชโยธินเลย นี่ผู้ใด มาแถวนี้ก็ มาแวะได้พี่น้อง ของกิน
เปิดเดือนเมษาเขาจะเปิดเดือน2 เดือน
เปิดเดือนเมษาน้องว่า เปิดเดือนเมษาพฤษภามันก็ได้2 เดือนเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า ไปละพี่น้อง ลบเมื่อก่อนไว้ เสียงเพลงเป็นตะนังแต่พี่น้อง นี่พี่น้องตลาดเพิ่นก็สิอยู่ สี่แยกรัชโยธินถนนรัชดาภิเษกแล้วก็ อันนี้ถนนพหลโยธิน หัวมุมเลย หัวมุมพอดีเลย กลับแล้วพี่น้อง bye bye เดี๋ยวมาใหม่เด้อเดี๋ยวสิมากินตำบักหุ่งแซ่บอุบลอยู่
ที่อุบลมารีวิว
<laughs> เดี๋ยวสิรี สิมารีวิวให้เบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดพี่น้อง แต่ว่า ได้กินไอ้หยังก่อ ได้กินปลาแดกผ่านอยู่พี่น้องผ่านแล้ว
เกิดออกตรงนี้
ที่นั่งเพิ่นก็ชิวๆเลย นี่พี่น้อง สี่แยกรัชโยธิน มองที่ตั้งของตลาด นี่ที่เราเห็นไฟฮุ่งๆนี่แหละพี่น้อง ตลาดกรีนวินเทจ